สวัสดีครับ วันนี้ Deep Dive เราจะมาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งที่เอ่อผมว่าหลายคนน่าจะจับตาอยู่ Lucid Group หรือ LCID นะครับ
ค่ะ ตัวนี้กำลังร้อนแรงเลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะหลังมีข่าวใหญ่ออกมาเร็วๆนี้ วันนี้เราเลยจะมาแกะดูกันจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่ง ว่าจริง ๆ แล้วศักยภาพกับความเสี่ยงของ LCID มันเป็นยังไงกันแน่ เทียบกับสิ่งที่ตลาดคาดหวังนะครับ เริ่มกันที่ Lucid คือใครก่อนดีกว่าครับ เขาเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า อี วี สัญชาติอเมริกัน ที่เน้นจับตลาดหรูเลย
อืม ใช่ค่ะ รถเด่นๆ ที่คนรู้จักก็คือ Lucid Air
ครับซีดานหรูตัวนี้เด่นมากเรื่องระยะทางวิ่งใช่ไหมครับ ได้รางวัลด้วย
ใช่ค่ะ ได้ Car of the Year ปี สองพันยี่สิบสอง จาก Motor Trend วิ่งได้ไกลมากจริงๆ ตามสเปค อี พี เอ ก็ ห้าร้อยสิบแปด ไมล์
โห ไกลมาก
ค่ะ แล้วก็มีตัวใหม่ Lucid Gravity เป็น เอส ยู วี อันนี้เพิ่งเริ่มผลิตไปเมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่
จุดแข็งจริง ๆ ของเขาคือเรื่องเทคโนโลยี อี วี ที่พัฒนาเองเลยใช่ไหมครับ
หลักๆ เลยค่ะ ทั้งเรื่องระยะทางวิ่ง ประสิทธิภาพต่างๆ แล้วก็มีผู้สนับสนุนรายใหญ่มาก
อ๋อ กองทุน พี ไอ เอฟ จากซาอุ
ๆ ใช่ค่ะ Public Investment Fund ถือหุ้นอยู่เยอะมากประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ได้
นอกจากขายรถแล้วเหมือนเขามีทำอย่างอื่นด้วย
อืม มีค่ะ เขาทำระบบส่งกำลังไฟฟ้า ส่งให้ Aston Martin ด้วย
ครับผม ทีนี้มาถึงข่าวใหญ่ที่ทำให้หุ้นคึกคักมาก เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา
ค่ะ
เรื่องจับมือทำโรโบแท็กซี่
ใช่ครับ จับมือกับ Uber แล้วก็ Nuro พัฒนาโครงการแท็กซี่ไร้คนขับระดับโลกเลย
ข่าวนี้ออกมาหุ้นพุ่งไปเยอะเหมือนกันนะคะ สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้
ครับ รายละเอียดคือ Uber จะลงทุน สามร้อย ล้านดอลลาร์ในหุ้น Lucid เลย แล้วก็จะเอารถ Lucid Gravity เนี่ย
ตัว เอส ยู วี
ครับ ติดระบบขับขี่อัตโนมัติของ Nuro ตั้งเป้า สองหมื่น คันใน หก ปีบนแพลตฟอร์ม Uber
อืม ดีลนี้จริง ๆ มันสำคัญนะคะ คือมันเหมือนกับการยืนยันว่า เออ เทคโนโลยี Lucid เนี่ยมันใช้ได้จริง มีคนยอมรับ
ครับ เป็น validation อย่างหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นการเปิดตลาดใหม่ด้วย คือบริการเรียกรถอัตโนมัติ ช่วยกระจายรายได้ไม่ต้องพึ่งแค่ขายรถอย่างเดียว
ฟังดูดีเลยครับ
แต่แต่ก็ต้องย้ำนิดนึงว่ารายได้จากดีลนี้จริง ๆ มันเป็นเรื่องอนาคตนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นได้ทันที
อ๋อ หมายความว่าตอนนี้ Lucid เองก็ยังมีเอ่อปัญหาหรือความท้าทายอยู่
มีค่ะ ยังมีอยู่เยอะเลย อย่างแรกที่เห็นชัดๆ คือเรื่องการผลิตเลยค่ะ
การผลิตเป็นยังไงครับ
เขาตั้งเป้าปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ที่ สองหมื่น คัน แต่ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยทำได้แค่ประมาณ หกพัน คันเอง
โห ห่างเยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วการเพิ่มกำลังผลิตตัว Gravity ที่จะเอาไปทำ Robo Taxi เนี่ย ก็ดูจะช้ากว่าแผนอยู่เหมือนกัน แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเอ่อคอขวด supply chain ด้วย
ปัญหา supply chain นี่ยังเป็นกันอยู่เยอะเหรอครับในวงการ อี วี
ก็ยังมีอยู่ค่ะ แต่สำหรับ Lucid ที่กำลังพยายามเร่งผลิตมากๆ เนี่ยมันก็กระทบหนักหน่อย
อืมครับ นอกจากเรื่องผลิตแล้วมีอะไรอีกไหมครับที่น่ากังวล
ก็คงเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยค่ะ การเงิน
การเงิน
ค่ะ คือ Lucid เนี่ยยังขาดทุนจากการขายรถทุกคันอยู่เลยนะคะ
ทุกคัน
ใช่ค่ะ อัตราการกำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ยติดลบหนักมาก ไตรมาสแรกปี สองพันยี่สิบห้า นี่ลบ เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
โห ติดลบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แล้วก็อัตราการเผาเงินสดหรือ cash burn ก็สูงมาก ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ประมาณ หกร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์
โอ้โห เยอะมาก แบบนี้ก็ต้องพึ่งเงินทุนจาก พี ไอ เอฟ ตลอดเลยสิครับ
หลักๆ เลยค่ะ ตอนนี้คือ พี ไอ เอฟ เป็นเส้นเลือดใหญ่จริง ๆ แล้วก็มีเรื่องความไม่แน่นอนภายในองค์กรด้วย มีข่าวผู้บริหารระดับสูงลาออกหลายคน รวมถึง ซี อี โอ ที่เพิ่งออกไปกระทันหัน
โห ฟังดูสถานการณ์กดดันเหมือนกันนะครับ ทั้งผลิตไม่ทันเป้า การเงินติดลบหนัก ต้องพึ่งผู้ถือหุ้นใหญ่ และผู้บริหารก็ไม่นิ่ง
ใช่ค่ะ มันเป็นความท้าทายใหญ่จริง ๆ
และในมุมมองตลาดหุ้นล่ะครับ นักวิเคราะห์เขามองกันยังไงบ้าง หุ้น LCID ตอนนี้ก็อย่างที่รู้กัน ผันผวนสูงมากครับ ตัวเลข พี เอส หรือ Price to Sales เนี่ยสูงถึง สิบเอ็ดจุดสี่แปด ซึ่งก็ถือว่าสูงนะ
อืม สูงค่ะสำหรับบริษัทที่ยังไม่มีกำไร
ใช่ครับ พี อี นี่ไม่ต้องพูดถึงติดลบอยู่แล้ว ปี สองพันยี่สิบสี่ ขาดทุนสุทธิไปตั้ง สองจุดเจ็ด พันล้านดอลลาร์
ขาดทุนเยอะมาก
ครับ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็เลยให้เรตติ้งแค่ถือหรือ hold แต่ที่น่าสนใจคือราคาเป้าหมายนี่แกว่งมากเลยครับ ตั้งแต่ หนึ่ง ดอลลาร์ไปถึง เจ็ด ดอลลาร์ก็มี
ค่ะ สะท้อนว่ามันยังไม่แน่นอนสูงมาก ๆ คือนักวิเคราะห์เขาก็เห็นศักยภาพนะ โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีกับดีล Uber แต่เขาก็ชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงเรื่องการผลิตกับการเงินที่ยังหนักอยู่
ครับผม แล้วถ้ามองไปยาวๆล่ะครับ อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนสำคัญ แล้วก็ความเสี่ยงหลักๆของ Lucid
ถ้ามองไปข้างหน้า ปัจจัยบวกก็คงจะเป็นเรื่องความสำเร็จในการเร่งผลิต Gravity ให้ได้ตามเป้า การเปิดตัวรถรุ่นใหม่ที่เป็นแพลตฟอร์มขนาดกลางประมาณปี สองพันยี่สิบหก
อ๋อ มีแผนจะทำรถรุ่นเล็กลงมาด้วย
ค่ะ แล้วก็การทำให้โครงการ Robotaxi กับ Uber เนี่ยมันเกิดเป็นรายได้จริงขึ้นมาได้ตามแผน รวมถึงการขยายธุรกิจ บี ทู บี ขายเทคโนโลยีให้คนอื่น แล้วก็ต้องรักษาความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี อี วี ของตัวเองไว้ให้ได้
ฟังดูมีโอกาสเติบโตเยอะเหมือนกันนะครับ
หลักๆ ก็คือเส้นทางสู่การทำกำไรเนี่ยมันยังดูอีกยาวไกลมาก การบริหารจัดการเงินสดให้พอ การแข่งขันในตลาด อี วี ที่แบบดุเดือดสุด
ครับ คู่แข่งเยอะมาก
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีความไม่แน่นอนเรื่องกฎระเบียบอย่างที่ ซี อี โอ ชั่วคราวเขาเคยออกมาเตือนว่า อาจจะมีเรื่องภาษีนำเข้าที่กระทบต้นทุนได้ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
สรุปแล้ว Lucid นี่คือมีของดี มีเทคโนโลยีที่น่าสนใจ มีพันธมิตรใหญ่อย่าง Uber เข้ามาเสริม แต่ก็เหมือนกำลังแบกภาระหนัก ทั้งเรื่องผลิตให้ทัน การเงินที่ยังขาดทุน
ถูกต้องค่ะ ราคาหุ้นตอนนี้มันก็เลยสะท้อนภาพนี้แหละ คือความคาดหวังสูงมากๆ กับความเสี่ยงที่ก็สูงมากๆ เช่นกัน
เป็นการวัดใจนักลงทุนเลยนะครับ
ค่ะ ประเด็นสุดท้ายที่เอ่ออยากจะฝากให้ลองคิดตามกันดูนะคะ คือการที่ Lucid เนี่ยพึ่งพิงเงินทุนจาก พี ไอ เอฟ ของซาอุดีอาระเบียมากขนาดนี้
ครับผม
มันมีความเป็นไปได้แค่ไหนที่ปัจจัยภายนอก กลไกตลาด เช่น สมมติว่านโยบายของ พี ไอ เอฟ เปลี่ยนไป หรือเขามีลำดับความสำคัญอื่น มันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตระยะยาวของ Lucid ได้ ซึ่งอาจจะต่างจากคู่แข่งที่มีแหล่งเงินทุนหลากหลายกว่า หรือว่าเริ่มมีกำไรแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกมิติความเสี่ยงหนึ่งที่ต้องจับตาดูเหมือนกันค่ะ